ขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ขอให้ทุกท่านช่วยดูแลสุขภาพร่างกายดูแลครอบครัว ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้นั้นสำหรับช่างแล้วนะครับ ถ้าไม่มีงานที่จำเป็นช่างก็ไม่ออกจากบ้าน นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีความจำเป็นจริงๆ ช่างก็จะมีวิธีการดูแลนะครับ ดูแลไอ้เรื่องความสะอาด โดยเฉพาะ เอ่อ เราเป็นช่างมาตรฐานของ PSI แล้วจะมีมาตรฐานอยู่นะครับ เช่นว่านะครับ ช่างที่ไปปฏิบัติภารกิจต่อ เอ่อ ต่อวันเนี่ยจะต้อง นำแอลกอฮอล์ไปด้วย นะครับ พอก่อนจะเข้าบ้านลูกค้า เราก็จะ ใช้แอลกอฮอล์ฉีดฉีดฉีดทำความสะอาดร่างกาย ทุกคนนะครับที่เป็นช่าง PSI โดยเฉพาะทีมงานที่ไปด้วยกันเราก็ต้องทำความสะอาดทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้หลังจากการปฏิบัติภารกิจในบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะออกจากบ้านลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่ที่ตรงไหนที่เราไปจับไปแตะไปต้องนะครับ เช่นประตู ประตูเปิดลูกบิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ เอาแอลกอฮอล์ไปฉีดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยกับตัวเราด้วยนะครับ ฉะนั้น ช่วงระยะเวลานี้นั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้า ไม่จำเป็นให้ช่างเข้าบ้านจริงๆ เราก็ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีความจำเป็น เราก็ดูแลรักษาความปลอดภัยเรื่องป้องกันการ แพร่ระบาดของไวรัสให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็ ต้องรักษาตัวเอง รักษาครอบครัว แล้วก็ ลูกค้าเราจะ ลูกค้าเองก็ต้องช่วยดูแลความปลอดภัยของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ เอ่อเวลาช่างไปทำงานเนี่ยเข้านอกออกในบ้านนั้นออกบ้านนี้ เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ระมัดระวังเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยขอให้ เรามาร่วมมือกันช่วงจังหวะเวลานี้ ถ้าเกิดยังไม่จำเป็นนะครับ ยังไม่จำเป็นให้ช่างเข้าบ้าน ก็ก็ขอขออนุญาตเลื่อนไปก่อนสักนิดนึงนะครับ รอให้สถานการณ์ทุเลาลงไปก่อนนะครับ จริงๆลูกค้าทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ เราก็บันทึกไว้ เราก็เก็บข้อมูลไว้ทุกคนแหละครับ แต่ว่า คนไหนที่เราเห็นว่ายังไม่เร่งรีบเกินไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ขออนุญาตเลื่อนไปก่อน แต่ว่าท่านใดที่มีความจำเป็นจริงๆ ให้ช่างเข้าไปทำจริงๆ เช่นอยากจะมันอย่างเช่นแอร์เสีย มันนอนไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ อย่างเงี้ย กรณีเช่นนี้เนี่ยเราก็ยินดีไป ทำให้นะครับ ก็ถือว่ามีความเร่งด่วนจำเป็นนะครับ อย่างไรก็ตามช่วงนี้เนี่ย งานของ PSI เราก็ พยายามนะครับที่จะดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้งานของ PSI เรามีอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้น PSI โดยโดยรวมนะที่คุณลูกค้าเห็นทุกท่าน ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกจานดาวเทียมนะครับนะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเรื่องขีดความสามารถด้านการบริการลูกค้านะครับจะพยายามทำครบวงจรเพื่อให้เป็นตัวเลือก ให้กับลูกค้าสร้างความผูกพันสร้างความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่น สร้างความ เอ่อเป็นเป็นเป็นหนึ่งให้กับให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือ ช่างคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำให้ลูกค้าได้เกือบทุกอย่าง เช่นเข้าบ้าน ลูกค้าหนึ่งหนึ่งบ้านเนี่ยก็คือเราสามารถทำจานดาวเทียมให้ลูกค้าก็ได้ สามารถทำเครื่องแยกน้ำให้ลูกค้าก็ได้ หรือว่าทำแอร์ให้ลูกค้าก็ได้นะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของ PSI นะครับช่วงหลังๆเราก็มีการพัฒนาศักยภาพ เเรื่องการ อะไรนะเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับเรื่องโซลาร์เซลล์ลูกค้าท่านใดที่ใช้ แอร์เยอะๆในบ้านรู้สึกว่าอุ้ยไอแต่ละเดือนเนี่ยค่าไฟมันเยอะเหลือเกินนะครับเดือนละ สองพัน สามพัน นะครับ สามพัน สี่พัน ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ PSI มีโปรเจกต์ออกมาใหม่นะครับเพื่อที่จะช่วยดูแลลูกค้าในส่วนของลดค่าใช้จ่ายในการ เรื่องค่าไฟฟ้านะครับ สมมุติว่าค่าไฟเดือนเดือนหนึ่งสัก สามพัน นะครับเดือนละ สามพัน เดือนละ สามพัน เนี่ยลองคูณเข้าไปครับ สิบสองเดือนก็ สามหมื่นหกพัน เข้าไปนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท สิบปีก็ สามแสนหกหมื่น กว่าบาทนะครับฉะนั้นเนี่ย ยี่สิบปีก็ตกเข้าไปเกือบล้านนะ เจ็ดแสนกว่านะ ฉะนั้นเนี่ยเรา เรามี พลังงานแสงอาทิตย์ที่จะช่วยท่านได้แล้วก็ PSI ก็ สร้างผลิตภัณฑ์ที่สร้างความมั่นใจกับพวกเราได้ ทุกกลุ่มอาชีพนะครับฉะนั้นเนี่ย ท่านใดที่มี มองวิสัยทัศน์ไกลๆนะครับในที่พอมีกำลังตอนจะลงทุนก็คือช่วงแรกเนี่ยแหละครับคือลงทุนอาจจะหนักหน่อยนะครับ หลายหมื่นนะครับเช่น ใช้โซลาร์เซลล์สักกี่แผง ดึงลงมามาใช้กับไฟฟ้าบางท่านก็บอกว่าเอ้ยใช้แอร์ไม่ได้หรอกไอ้เรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยความเป็นจริงเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นระบบ off grid นะครับนะจะอันที่จริงแล้วก็ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนความจริงเนี่ย เราใช้แอร์ยิ่งใช้ไฟฟ้าเยอะๆสิ้นเปลืองพลังงานเยอะๆเราต้องการประหยัดก็คือเราใช้ โซลาร์เซลล์นะครับใช้โซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์เซลล์ช่วยได้เยอะนะครับ เราของ PSI ตอนนี้เรามีอยู่มี หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มี สองจุดสอง กิโลวัตต์แล้วก็มี สามจุดสาม กิโลวัตต์ มี ห้า กิโลวัตต์นะครับมีระบบ เนี่ย single phase มี three phase นะมี สอง รูปแบบนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับลูกค้ายังไงหน้าบ้านลูกค้าจะใช้แบบไหนอย่างไรเนี่ยให้ช่างไปประเมินราคาให้ไปดูราคาให้ฟรีนะครับเราเราสามารถไปประเมินให้ฟรีแล้วก็ แต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่มันมีมีประหยัดไฟตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึง สามพัน กว่าบาท ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดอยากจะได้ที่แต่ละเดือนประหยัดเยอะๆเราก็ติดตั้งกิโลวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับฉะนั้นมันความเหมาะสมเนี่ยบ้านไหนจะใช้แบบไหนอย่างไรแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะเท่าไหร่เนี่ย ช่างช่างเราสามารถไปประเมินให้ฟรีนะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆขนาดนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมอย่างไรนะครับมีเพิ่มเติมอย่างไรเราจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับอันนี้จากคลิปวิดีโอจากช่างนันเซอร์วิสนะครับตัวแทนมาตรฐานของ PSI นะครับฉะนั้นเนี่ย ขอฝากพี่น้องที่เป็นลูกค้าทั้งหลายนะครับใช้บริการสามารถเรียกใช้บริการได้ไม่ว่างานดาวเทียมนะครับทีวีดาวเทียมทีวีรับไม่ได้จานดาวเทียมรับไม่ได้หรือ งานแอร์เครื่องปรับอากาศกล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดเนี่ยสร้างความปลอดภัยให้กับในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ยินดีไปดูแลให้ยินดีทำให้นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเรารับประกันหลังการขายดูแลหลังการขายอย่างดีตามมาตรฐานของ PSI ที่กำหนดมาให้เรานะครับ เอ่อเราใช้ค่ายของ PSI มั่นใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามีเครือข่ายการดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะครับมีศูนย์บริการทั้งหมดสามสิบหกแห่งทั่วประเทศมันเราไม่ได้เอาสินค้าที่เร่ขายเอานำมาขายนะครับเนาะฉะนั้นเนี่ยขอฝากพี่น้องด้วยนะครับในรวมไปถึงลูกค้าประจำที่ขอขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการประจำด้วยนะครับแล้วก็ฝากเรื่องโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับโซลาร์เซลล์ลดค่าใช้จ่ายอันที่จริงเนี่ยโซลาร์เซลล์นี่เป็นเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานสะอาดเราไม่ต้องไป ใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองนะครับ เราเรามีทรัพยากรในประเทศเรามีเยอะแยะมากมายแต่ว่าเรานำมาใช้ยังไม่ครบยังไม่หมดนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราเสียค่าไฟ ไอ้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย เยอะนะครับฉะนั้นโซลาร์เซลล์ช่วยได้ครับ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากมากครับ